วิธีแก้สถานะเราไม่ทิ้งกัน ขึ้นข้อความได้รับสิทธิ์แต่ชื่อบัญชีไม่ถูกต้อง จะทำอย่างไรนั้นมาดูกันเลยครับ สำหรับการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับ ตรวจสอบสถานะการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท แล้วได้ข้อความแจ้งว่าได้รับสิทธิ์แต่ชื่อบัญชีไม่ถูกต้อง มีวิธีการแก้ไขตามขั้นตอนดังนี้เลยครับ หลังจากธนาคารกรุงไทยนะครับ เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingan.com นะครับ สามารถตรวจสอบสถานะการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท และสามารถแก้ไขข้อมูลการรับเงินได้แล้วนั้น โดยพบว่ามีผู้ลงทะเบียนบางส่วน เมื่อตรวจสอบสถานะการรับเงินแล้ว มีรูปเครื่องหมายถูกสีเหลือง มีข้อความแจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์แต่บัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ท่านลงทะเบียนไว้ โปรดเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการรับเงิน ทั้งนี้แอดมินเพจกรุงไทยแคร์นะครับ ระบุไว้ว่า ขอแนะนำนะครับ เป็นข้อแนะนำให้กับผู้ลงทะเบียน กลุ่มได้รับสิทธิ์แต่ชื่อบัญชีไม่ถูกต้อง ทำดังนี้ครับ 1. การตรวจสอบบัญชี เช็คจากชื่อนะครับ นามสกุลตามข้อมูลที่กรอกการลงทะเบียนนะครับ ชื่อบัญชีที่ระบุหมายเลขมาให้ โดยตัดคำนำหน้าทั้งหมด ก็คือต้องตัดคำนำหน้าออกนะครับ เช่นคำว่านายก็ต้องตัดออกเป็นชื่อไปเลยนะครับ 2. กรณีที่ไม่ผ่านนะครับ สาเหตุเกิดจากกรอกเลขบัญชีมาผิดนะครับ ทำให้เลขบัญชีที่ตรวจสอบชื่อไม่กับชื่อบัญชีนั้นไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนนะครับ เราจะต้องไปแก้เลขบัญชีนะครับ ให้ถูกต้องถึงจะตรงกับชื่อที่เราลงทะเบียนนะครับ 3 นะครับ ในส่วนของวิธีแก้นะครับ ใช้บัญชีเดิมผูกกับพร้อมเพย์นะครับ บัตรประจำตัวประชาชน ระบบจะมีรอบการโอนซ้ำนะครับ ให้ในวันที่ 22 และ 29 เดือนเมษายนนะครับ ระบุชื่อบัญชีเดิมนะครับ ที่ปุ่มเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินนะครับ สามารถตรวจสอบการกรอกหมายเลขบัญชีให้ถูกต้องก่อน ยืนยันทุกครั้งนะครับ เพื่อสงวนสิทธิ์ได้รับเพียงครั้งเดียวนะครับ ต้องอ่านและตรวจสอบดีๆนะครับ ว่าได้ทำถูกต้องหรือไม่ นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะครับ หากเลขบัญชีของท่านผิดนะครับ ก็จะต้องแก้ไขนะครับ เพื่อรอรับเงินอีกครั้งหนึ่ง เราไม่ทิ้งกัน โอนเงิน 5,000 บาทก่อน 10 โมงเช้า ถ้าไม่ได้ให้รอวันถัดไป การลงทะเบียนนะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับจะมีการโอนเงินเยียวยานะครับ 5,000 บาทให้กับคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับก่อน 10 โมงเช้านะครับถ้ายังไม่ได้นะครับในวันนั้นก็ให้รอวันถัดไปนะครับ ดร.ชาญกฤษ เดชวิทักษ์นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปฏิบัติงานกระทรวงการคลังเปิดเผยผ่านรายการถามตรงๆกับจอมขวัญว่าผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากโครงการเราไม่ทิ้งกันผ่าน www.เราไม่ทิ้งกัน .com นั้นแนะนำให้ผู้ที่ลงทะเบียนสนใจ SMS ที่ส่งเข้าระบบมือถือมากกว่า ทั้งนี้นะครับข้อความขึ้นโชว์สถานะในเว็บไซต์ไม่ต้องสนใจมากเพราะขั้นตอนการปฏิบัติงานนั้นเร็วกว่า บางท่านได้รับแล้วแต่สถานะยังขึ้นว่าดำเนินการอยู่ หลักๆเลยนะครับดูที่ SMS นะครับที่ส่งมาที่มือถืออัปเดตมากกว่าซึ่งเงินจะเข้าบัญชีของท่านนะครับก่อน 10 โมงเช้าของทุกๆวันแต่เงินไม่เข้านะครับก็ขอให้รอวันถัดไปซึ่งคนที่รับเงิน 5,000 บาทจะมี SMS แจ้งเข้ามานะครับส่วนกลุ่มที่ 2 ไม่ได้รับสิทธิ์คุณสมบัติไม่ตรงจะได้รับ SMS นะครับตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 63 เป็นต้นไปนะครับส่วนกลุ่มที่ 3 ข้อมูลยังไม่ชัดเจนจะได้รับ SMS นะครับในวันที่ 11-12 เมษายนนี้นะครับก็ขอให้ท่านกลับไปในระบบออนไลน์เพื่อเข้าไปแก้ไขข้อมูลใหม่เพื่อรอรับสิทธิ์ต่อไปครับนอกจากนี้นะครับยังมีการเร่งสอบสาวได้รับเงินประกันสังคมเงินเยียวยาอีก 5,000 กระทรวงการคลังย้ำได้แค่ทางเดียว ตอนนี้นะครับจะเป็นการเร่งตรวจสอบนะครับที่มีหญิงสาวได้โพสต์ได้เงินประกันสังคมด้วยและได้เงินเยียวยาผ่านเราไม่ทิ้งกันด้วยนะครับอีก 5,000 บาทผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับย้ำยังไงก็ได้เงินแค่ทางเดียวนะครับเมื่อวันที่ 9 เมษายน 63 ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าโลกออนไลน์นะครับได้มีการแชร์ข้อความผ่าน Facebook นะครับของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอได้ระบุไว้ว่าขอบคุณเงิน 5,000 บาทของรัฐบาลที่โอนเข้าและเงินประกันสังคมอีก 4,950 บาทโอนพร้อมกันต่อชีวิตไปอีกรอดไปอีก 1 เดือนนะครับรอดตายแล้วขณะเดียวกันนะครับเจ้าตัวอ้างว่าเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 39 ซึ่งประกันตนเองนะครับลงได้ไม่ผิดกฎโปรดเข้าใจและลบโพสต์ให้ด้วยนะคะยินดีให้รัฐบาลตรวจสอบเพราะทำตามเงื่อนไขจริงๆล่าสุดดร.ชาญกฤษ เดชวิทักษ์นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ กระทรวงการคลังนะครับ กล่าวถึงกรณีที่เกิดขึ้นผ่านรายการถามตรงๆกับจอมขวัญว่าการเยียวยานั้นจะได้เงินแค่เพียงทางเดียวนะครับจะถูกเอาเงินคืนทางใดทางหนึ่งแน่นอนนะครับโดยรายละเอียด การลงทะเบียนผ่านเราไม่ทิ้งกันนั้นทางเราจะต้องไปตรวจสอบดูว่าเขาลงทะเบียนอย่างไรต้องไปตรวจสอบก่อน ซึ่งถ้าเกิดขึ้น ข้อมูลที่กรอกการลงทะเบียนมาไม่ตรงกับความเป็นจริงหรือว่าการลงทะเบียนข้อมูลในระบบทำให้เกิดความเข้าใจผิดก็ต้องขอเงินคืน 5,000 บาทเช็คด่วน 3 ความหมายของสถานะการลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกันรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่า Facebook ของกรุงไทยแคร์ได้โพสต์ข้อความนะครับอธิบายความหมายเกี่ยวกับสถานะการลงทะเบียนมาตรการเยียวยาประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด -19 ด้วยการมอบเงินจำนวน 5,000 บาทระยะเวลาทั้งสิ้น 6 เดือนนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายนรวมทั้งสิ้น 30,000 บาท โดยนะครับโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับจากเว็บ เราไม่ทิ้งกัน .com ทั้งนี้นะครับสำหรับการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนั้นนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com แล้วเลือกเมนูการตรวจสอบสถานะนะครับ ที่แถบสีเทา หรือคลิกที่ ตรวจสอบสถานะนะครับจะทำให้ทราบว่า ขณะนี้รายชื่อของตนเองกำลังดำเนินการอยู่ขั้นไหนแล้ว สำหรับ 3 ความหมายที่ประชาชนนั้นควรทราบมีดังนี้ครับ 1. ข้อความที่ระบุว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้มีความหมายว่าได้รับสิทธิ์นะครับ รอการโอนเงินเข้าเลยนะครับในส่วนนี้ สถานะที่ 2 ข้อความที่ระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ มีความหมายว่าอยู่ในกระบวนการคัดกรองหรือรอตรวจสอบข้อมูลนะครับ ส่วนสถานะที่ 3 ข้อความที่ระบุว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องความหมายคือข้อมูล บัตรประชาชนไม่ถูกต้องสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ครับ กระทรวงการคลังนะครับได้เริ่มทยอยโอนเงิน 5,000 บาทไปแล้วนะครับแบ่งเป็นวันที่ 8 เมษายนจำนวน 280,000 คนนะครับ วันที่ 9 เมษายน 2563 จำนวน 153,000 คนนะครับ และวันที่ 10 เมษายนนะครับ อีกประมาณ 644,000 คนนะครับ โดยจะมีการแจ้งผลพร้อมโอนเงิน 5,000 บาท แก่ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียน มาตรการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท สำหรับผู้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www. เราไม่ทิ้งกันนะครับ ทาง SMS และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ ทั้งนี้นะครับ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้ระบุไว้ว่าการโอนเงินในกลุ่มที่ ไม่มีปัญหานะครับ จะส่ง SMS แจ้งและทยอยโอนเงินเข้าบัญชีตามปกตินะครับ ในรายที่มีปัญหาเลขบัญชีไม่ตรงนะครับ จะมีปุ่มหน้าเว็บไซต์ให้แก้ไขเลขบัญชีนะครับ เพื่อให้โอนเงินเข้าได้ ส่วนกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์แน่นอนนะครับ จะมี SMS แจ้งและไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับ เพราะผิดหลักเกณฑ์มาตรการนะครับ เช่น กลุ่มอายุไม่ถึง 18 ปี กลุ่มแม่บ้านที่ไม่ได้ประกอบอาชีพ ข้าราชการ บำนาญ เกษตรกร นักศึกษา กลุ่มค้าขายออนไลน์ เป็นต้นนะครับ ส่วนกลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็จะให้กรอกเอกสารออนไลน์ ชี้แจงข้อมูลในประเด็นที่ได้มีการสอบถามครับ